ครับทดสอบนะครับเตาอบหมายเลขหนึ่งสามเก้าเจ็ดนะครับของเราจะมีไปถึงก็จะใช้ตัว คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับมือถือสแกนเนาะดูวิธีประกอบผ่าน YouTube ได้เลยนะครับ โครงผนังตัวนี้เป็นเหล็กนะครับก็เป็นเหล็กมือสองเราทำสีให้ใหม่นะครับแล้วก็ตะแกรงรูก็เป็นตะแกรงเหล็กนะครับรูเล็กสุดขนาดสองมิลตัวนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับอ่าดูผนังดูความงามรอบด้านก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งจะมีอยู่สองส่วนห้องอบกับส่วนของหัวเป่าลมร้อนตัวนี้นะครับซึ่งอะไหล่ที่สำคัญหัวใจก็คือหัวเป่าตัวนี้แหละครับก็มอเตอร์ใหม่สายพานใหม่ผู้เล่ใหม่แกนลูกปืนด้านในใหม่นะครับระบบไฟระบบแก๊สใหม่นะครับผ้าใบใหม่ แล้วก็จะมีเทอร์โมมิเตอร์หนึ่งอันก็จะเป็น มือสองสภาพดีนะครับส่วนโครงเหล็กต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเหล็กมือสองสภาพดีเรามาทำสีให้ใหม่ดูสวยงามนะครับ ก็ประกอบกันเป็นชุดนะครับสายแก๊สก็ต่อเข้ากับถังนะครับปลั๊กไฟก็เสียบปลั๊กที่หน้างานได้เลยนะครับ มาเริ่มกันนะครับก็เปิดวาล์วที่ถังให้สุดเลยนะครับส่วนวาล์วสีแดงวาล์วแรงดันสูงตัวนี้ไม่ต้องปรับเพราะว่าตั้งไปให้แล้วนะครับต่อไปก็โยกเบรกเกอร์ขึ้นครับตัวนี้ อ่าจะเป็นลมเย็นนะครับดูดลมจากข้างหน้าไปข้างใน ผ้าใบเดี๋ยวดึงให้ตึงๆนะครับต่อไปก็นำคบเพลิงมานะครับจุด อ่านำคบเพลิงมาชุบน้ำมันเบนซินซะหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจุดไฟแช็กนะครับจะได้ติดง่ายนะครับ ล่อคบเพลิงเข้าไปด้านล่างนะครับมือซ้ายก็เร่งวาล์วไปด้วยนะครับ แป๊บเดียวติดละเวลาดับคบเพลิงก็แหย่เข้าไปนะครับสังเกตเห็นลำไฟเล็กๆอย่างนี้นะครับอ่า เดี๋ยวค่อยๆเร่งขึ้นนะครับไฟลำไฟก็จะ ดูขอบจานสีเงินนะครับ จังหวะเนี้ย ลำไฟก็จะ แลบๆขึ้นมาค่ะ เหนือขอบจานสีเงินตัวนี้นะครับสำหรับมือใหม่ให้เบาลงหน่อย ดูขอบจานสีเงินนะครับไฟไม่แลบเยอะก็ถือว่าใช้ได้ละก็ปล่อยเครื่องทำงานไปนะครับประมาณนี้ ก็จบขั้นตอนการเปิดเครื่องแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ จังหวะนี้ก็ลมร้อนจะเข้าสู่ผ้าใบทนความร้อนตัวนี้นะครับ เข้ามาข้างในผ่านตะแกรงรู ข้างหน้าก็จะมีเทอร์โมมิเตอร์วัดหนึ่งอันนะครับ ตอนนี้สามสิบองศาแล้วนะครับ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนะครับนี่ชี้ประมาณสามสิบกว่า นะครับข้างหน้าจะมีแถมหนึ่งให้หนึ่งตัวนะครับ จังหวะเนี้ย ลมร้อนจะดันขึ้นมาผ่านตะแกรงรูนะครับซึ่ง ตอนเนี้ยลมมันค่อยๆขึ้นมา มันเจอผนังด้านหลังนะครับด้านหลังจะแรงหน่อยตอนเนี้ยเพราะว่าไม่มีสินค้าเนาะผมเลยเอา ที่วัดอุณหภูมิอีกอันนะครับมามาตั้งวัดให้ดู ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสี่สิบแปดองศานะครับอ่าด้านหลังอยู่สี่สิบแปดเนาะ ก็จะค่อยๆดันขึ้นมาผ่านสินค้าของเรา ลมร้อนก็จะพาสินค้าของเราครับเป่าทิ้งไปในอากาศเลยนะครับ การใส่สินค้าอยู่ข้างบนลมก็จะกวนมาด้านหน้าแล้วก็ค่อยพาความชื้นไล่ออกไป นี่ก็เป็นกลไกเป็นหลักการของเขานะครับ เดี๋ยวจะลองเร่งเพิ่มขึ้นอีกนะครับเร่งวาล์วแก๊สสีทองนะครับ ประมาณนี้นะครับเร่งทีละนิดนะครับ เวลาเร่งเนี่ยเร่งตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับเร่งรถนะครับอ่า ประมาณสี่สิบองศานะครับประมาณนี้นะครับข้างหน้า ข้างหลังนะครับข้างหลังค่อยๆดันขึ้นมา จะอยู่ประมาณห้าสิบกว่านะครับค่อยๆขึ้นมาจับเครื่องค่อนข้างร้อนหน่อยนะครับ ก็ปล่อยเครื่องทำงานไปนะครับก็ลองปรับสูตรกันดูครับว่าสินค้าเรา ใช้อุณหภูมิไหนถึงจะเหมาะของถึงจะสวยนะครับ ก็เร่งรถตามสบายนะครับจากวาล์วตัวนี้เลยนะครับ ประมาณสี่สิบห้าองศาข้างหน้านะครับเปิดมาประมาณสองนาทีกว่า นะครับ ข้างหลังนะครับอ่า ขึ้นมาประมาณหกสิบองศาห้าสิบแปดเกือบหกสิบแล้ว ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราใส่สินค้าก็จะตอบสนองกันอีกแบบนึงนะครับอันนี้ทดสอบห้องเป่าเครื่องเป่าให้ดูก่อนนะครับ ก็พออบไปแล้วอยากจะปิดนะครับสินค้าแห้งแล้วทำยังไงก็มาลดวาล์วแก๊สก่อนนะครับ ปิดปิดตามเข็มนาฬิกามาจนสุดนะครับ แก๊สจะดับ นะครับจังหวะนี้ก็จะเป็นลมเย็นแล้วเหมือนกับว่าเราเปิด เปิดพัดลมธรรมดานั่นแหละแต่ว่าลมมันจะอุ่นๆเนาะเพราะว่ามันจะไล่ความร้อนที่สะสมในตัวโครงเนี่ยเป่าทิ้งออกไปนะครับ เปิดลมเย็นสักห้านาทีแล้วค่อยปิดนะครับเวลาปิดก็โยกเบรกเกอร์ลงครับตัวนี้ มอเตอร์จะหยุดหมุนนะครับแล้วก็ solenoid แก๊สตัวเนี้ยเขาก็จะตัดตัดแก๊สไปด้วย เวลาไฟฟ้าดับหนึ่งมอเตอร์ดับสองแก๊สก็จะตัด ส่วนนี้ก็เป็นระบบความปลอดภัยที่เครื่องเขามีให้นะครับไม่ต้องกังวลเดี๋ยวไฟมาเราค่อยมาจุดใหม่นะครับไฟฟ้ามาค่อยมาจุดใหม่ สุดท้ายก็มาปิดวาล์วที่ถัง นะครับเพียงเท่านี้ก็จบขั้นตอนการใช้งานง่ายๆนะครับสำหรับเตาอบเกษตรชุดนี้นะครับ